สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับดรกรีนนะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะเดียก็จะมาแนะนำนะคะเป็นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะ Nasaka Maxsure นะคะตัวนี้กรองได้ถึง8ขั้นตอนนะคะสำหรับใครในตอนนี้อยู่นะคะที่กำลังกลับบ้านนะคะหยุดยาวเลยนะคะไม่รู้ว่าจะหาของฝากที่ไหนนะคะไปฝากที่บ้านดีนะคะแนะนำนะคะว่าเป็นเครื่องกรองน้ำก็ดีนะคะสำหรับใครที่แบบตอนนี้เนี่ยกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำราคาประหยัดราคาไม่แพงนะคะแถมยังได้รับมาตรฐานเป็นพวก NSF นะคะแล้วก็ตัว WQA นะคะแล้วก็สำหรับบ้านไหนนะคะที่ ยังไม่มีเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะยังซื้อเป็นน้ำแพ็คนะคะหรือว่ายังกดเป็นน้ำจากตู้น้ำกันอยู่เลยนะคะแนะนำนะคะว่าควรมีเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะติดตั้งไว้ที่บ้านสักตัวหนึ่งนะคะเพราะว่า มีเครื่องกรองน้ำเป็นของตัวเองเนี่ยดียังไงนะคะจริงๆแล้วดีมากนะคะเพราะว่ามันจะช่วยประหยัดนะคะค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยได้เยอะเหมือนกันนะคะถ้าเกิดเรานึกดีๆนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราซื้อน้ำไปกี่ขวดนะคะสัปดาห์หนึ่งเสียไปกี่แพ็คนะคะหรือว่าในแต่ละเดือนเนี่ยซื้อน้ำแพ็คเนี่ยไปกี่แพ็คแล้วนะคะเพราะว่าบางคนบอกว่ากดน้ำดื่มจากตู้เนี่ยไม่ชอบนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยหรือว่าในแต่ละปีใช่ไหมคะมีการแบบบำรุงรักษายังไงนะคะเปลี่ยนไส้กรองแล้วหรือเปล่านะคะอันนี้เนี่ยบางคนก็บอกว่าไม่เคยเห็นเปลี่ยนเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีเป็นเครื่องกรองน้ำนะคะไว้ที่บ้านดีที่สุดนะคะเพราะว่าเมื่อเราอยากจะเปลี่ยนไส้กรองนะคะเราก็สามารถที่จะรับรู้ได้เลยนะคะว่าปีนี้เราเปลี่ยนไปแล้วหรือยังนะคะหรือว่าในปีนี้เนี่ยเราทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำของเราไปแล้วหรือยังนะคะเราสามารถที่จะดูแลนะคะทุกอย่างได้เองเลยนะคะและใครนะคะในตอนนี้ที่แบบสั่งซื้อไปแล้วนะคะแต่ว่า บอกว่ายังไม่ได้เปลี่ยนไส้กรองเลยนะคะฟังไลฟ์สดดร.กรีนเนี่ยหลายครั้งมากนะคะแบบเพิ่งเอะใจได้นะคะว่า1ปีเนี่ยเราควรที่จะเปลี่ยนไส้กรองนะคะ 1-2 ครั้งนะคะขึ้นอยู่กับตามสภาพน้ำด้วยนะคะบางคนบอกว่าที่บ้านเนี่ยใช้เป็นน้ำประปาหมู่บ้านทั่วไปนะคะไม่ค่อยแบบสกปรกเท่าไหร่นะคะหรือว่าบางคนบอกว่าใช้เป็นน้ำบาดาลนะคะหรือว่าน้ำกร่อยน้ำเค็มนะคะคือไส้กรองเนี่ยตันเร็วมากนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนนะคะหรือว่าสั่งซื้อได้กับทางดร.กรีนนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยมีครบชุดนะคะทุกตัวเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องกรองน้ำด่างนะคะอัลคาไลน์ตัวนี้นะคะ Nasaka Maxsure หรือว่าจะเป็นเคนนะคะหรือว่าจะเป็นรุ่นวิปเพียวนะคะใครที่สั่งซื้อไปแล้วนะคะแล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้นะคะสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะซึ่งเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์ตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะ กรองน้ำนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะคะน้ำกร่อยน้ำเค็มน้ำบาดาลนะคะสามารถที่จะกรองได้หมดเลยนะคะเหมาะมากนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเป็นสายรักสุขภาพนะคะชอบดื่มเป็นน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะจริงๆแล้ว มีหลายคำถามเหมือนกันนะคะที่สอบถามเข้ามาว่าน้ำด่างอัลคาไลน์เนี่ยสามารถที่จะดื่มแบบในช่วงเวลาอายุไหนได้บ้างนะคะอันนี้เราก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าน้ำด่างอัลคาไลน์เนี่ยสามารถที่จะดื่มได้นะคะตั้งแต่เด็กนะคะไปจนถึงแบบวัยชรานะคะคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็สามารถที่จะดื่มได้เช่นกันนะคะเพราะว่าน้ำด่างอัลคาไลน์เนี่ยสรรพคุณนะคะของเขาเองเนี่ยก็มีเยอะนะคะไม่ว่าจะช่วยรักษานะคะเป็นพวกไขข้อนะคะ <coughs> ไม่ว่าใครจะเป็นแบบโรคกระดูกพรุนนะคะก็สามารถที่จะดื่มเป็นน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะเพื่อแบบจะช่วยนะคะให้มันแบบดีขึ้นได้นะคะตัวนี้นะคะอย่างที่เดียบอกไปข้างต้นนะคะว่ากรองได้ถึง8ขั้นตอนนะคะและตัวนี้เนี่ยก็ยังกรองด้วยแบบเป็น RO นะคะกรองแบบ reverse osmosis นั่นเองนะคะและในตัวเนี่ยก็จะมีเป็น UV นะคะที่จะมีแสงนะคะที่ขจัดไม่ว่าจะเป็นพวก เชื้อโรคนะคะแบคทีเรียหรือว่าซีตะกันตะกอนนะคะที่มากับน้ำนะคะก็สามารถที่จะช่วยขจัดออกไปนะคะแล้วก็จะมีเป็นตัว UF นะคะที่ช่วยกลั่นกรองนะคะพวกสีกลิ่นนะคะที่ไม่ดีนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวก sediment filter ต่างๆนะคะไส้กรองหยาบนะคะกรองทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นพวกซีตะกันตะกอนแบคทีเรียนะคะแล้วก็ สิ่งสกปรกนะคะที่มากับน้ำนะคะให้เราได้มั่นใจขึ้นอีกนะคะซึ่งน้ำด่างอัลคาไลน์เนี่ยดียังไงนะคะจริงๆแล้วข้อดีเนี่ยก็มีเยอะมากนะคะและตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะปรับค่าแล้วก็ตั้งค่า TDS ได้อีกด้วยนะคะน้ำด่างอัลคาไลน์เนี่ยก็คือเป็นน้ำที่มีค่า pH นะคะที่ประมาณ 8.5 ขึ้นไปนะคะช่วยแบบเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเราอีกด้วยนะคะแล้วก็ยังช่วยรักษาพวกไขข้อนะคะโรคกระดูกพรุนอีกด้วยนะคะแล้วก็ นอกจากนี้นะคะตัวถังเนี่ยก็คือด้านล่างนี้นะคะช่วงล่างนี้ก็คือสามารถที่จะบรรจุน้ำนะคะได้ถึงประมาณ 9-10 ลิตรด้วยกันนะคะก็สามารถที่จะแบบเก็บน้ำไว้ใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงที่แบบเวลาไฟดับนะคะเราก็สามารถที่จะใช้น้ำนะคะจากถังเก็บน้ำตัวนี้ได้อยู่นะคะและที่สำคัญนะคะอย่างที่เดได้บอกไปว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะมากนะคะสำหรับร้านกาแฟหรือว่าร้านอาหารร้านทำขนมเบเกอรี่นะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ย สามารถที่จะปรับค่านะคะแล้วก็ตั้งค่า TDS ได้อีกด้วยนะคะเราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยต้องการกี่ ppm นะคะกาแฟเนี่ยถึงจะออกมากลมกล่อมนะคะแล้วก็รสชาติอร่อยนะคะหรือว่าจะเป็นพวกอาหารขนมเบเกอรี่นะคะสามารถที่จะเลือกปรับตั้งค่าเองได้เลยนะคะว่าต้องการค่าเท่าไหร่นะคะกี่ ppm นะคะสามารถที่จะตั้งค่า TDS ได้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยก็ติดตั้งไม่ยากนะคะเพราะว่าในกล่องเราก็จะมีเป็นคู่มือนะคะการใช้งานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งการต่อสายน้ำเข้าสายน้ำทิ้งนะคะซึ่งสายน้ำเข้าสายน้ำทิ้งนะคะก็จะอยู่ ด้านตัวเครื่องนะคะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการใส่ก๊อกนั่นเองนะคะก๊อกของเราเนี่ยก็จะมีเป็น ฝาจุกนะคะไว้สำหรับปิดไว้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะมาพร้อมกับสายไฟนะคะบอกแล้วว่าติดตั้งไม่ยากจริงๆนะคะซึ่งผู้หญิงอย่างเราเองเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะเราก็ทำการแบบต่อสายน้ำเข้าสายน้ำทิ้งนะคะแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กนะคะแล้วก็รีเซ็ตตั้งค่าเครื่องนะคะทีนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วนะคะสามารถที่จะตั้งนะคะบนพื้นผิวเรียบก็ได้ไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะบนเก้าอี้นะคะหรือว่าใครที่บอกว่าพื้นที่น้อยนะคะก็สามารถที่จะแขวนผนังไว้ได้ด้วยนะคะซึ่งในกล่องเนี่ยเราก็จะมีเป็นอุปกรณ์นะคะไปให้ไม่ว่าจะเป็นพวกพูนะคะพวกพุกนะคะแล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะทาบเจาะนะคะไว้ให้เราแขวนติดผนังนะคะนี้เราก็มีไปให้ด้วยนะคะถ้าเกิดใครบอกว่า สนใจมากนะคะตัวนี้อยากได้เพราะว่าเป็นสายรักสุขภาพนะคะอยากมีน้ำอัลคาไลน์นะคะดื่มไว้ที่บ้านเองนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งนะคะเป็นเครื่องกรองได้แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเป็นน้ำขวดหรือว่าน้ำแพ็คนะคะสามารถที่จะสั่งซื้อกับทาง Dr. Green ได้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะเพียง 14,900 บาทเท่านั้นนะคะราคานี้ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่ารวมส่งแล้วนะคะและไส้กรองนะคะไม่ต้องไปซื้อแยกแล้วนะคะมีไปในตัวเครื่องเลยนะคะไม่ต้องไปซื้อแยกอีกนะคะซึ่งไส้กรองของเราเนี่ยก็บอกไปแล้วนะคะว่า 1-2 ปี1-2 ครั้งนะคะต่อปีเนี่ยควรที่จะเปลี่ยน 1-2 ครั้งนะคะก็สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านกับทาง Dr. Green ได้เลยนะคะเรื่องมาตรฐานเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเพราะว่าเรามีทั้งมาตรฐาน NSF แล้วก็ตัว WQA นะคะที่ ได้รับจากสหรัฐอเมริกานะคะได้รับมาจากแบบมาตรฐานทางน้ำโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไส้กรองของเราทุกชิ้นนะคะก็คือมีมาตรฐานหมดเลยนะคะและที่สำคัญนะคะด้านหน้าจอตัวนี้นะคะหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะคะว่าเป็นอะไรนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะดูอะไรได้บ้างนะคะด้านหน้าจอเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะคะมันก็จะแสดงเป็นพวกการแจ้งเตือนนะคะไม่ว่าจะเป็นไส้กรองนะคะว่าตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนหรือยังนะคะสามารถที่จะดูผ่านทางหน้าจอได้เลยและจริงๆแล้วเราก็มีเป็นอารามแจ้งเตือนนะคะเมื่อถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนไส้กรองนะคะตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนขึ้นมานะคะด้วยเสียงของมันเองนะคะทีนี้เนี่ยเราก็จะได้รู้นะคะนี่เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่ลืมนะคะตัวเครื่องเนี่ยก็จะแจ้งให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะและใครบอกว่า อยากได้เป็นรุ่นอื่นมีรุ่นอื่นแนะนำอีกไหมนะคะมีนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเคนนะคะเคนของเราเนี่ยก็มีหลายรุ่นมากนะคะราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียง 975 บาทเพียงเท่านั้นนะคะ มีมาตรฐานทุกตัวนะคะ เพราะว่าหลายคนบอกว่าราคาถูกมากนะคะ เป็นของดีหรือเปล่านะคะ มีมาตรฐานรองรับไหม มีทุกตัวนะคะสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมที่จะทักเข้ามาพูดคุยแล้วก็สอบถามนะคะ ซึ่งสินค้าของเรานะคะ รับประกันให้ 1 ปีเต็มนะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางช่องทาง Lazada นะคะ Shopee หรือว่าใน LINE Shop นะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ พวกโค้ด ส่วนลดคูปองเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ กับทางร้านค้าเรานะคะ หรือใครที่อยากจะโทรมาสอบถามพูดคุยกันก่อนก็ได้ อยากให้แนะนำเป็นรุ่นอื่นนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 092 638 2366 นะคะ หรือว่าเบอร์ 092 638 2229 นะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวก็ขอฝากเป็นเครื่องกรองน้ำด่างอัลคาไลน์นะคะ Nasaka Maxsure ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะกรองได้ถึง 8 ขั้นตอน มีมาตรฐานรองรับนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมที่จะทักมาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันได้นะคะ